สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ งามนะคะ วันนี้งามจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของ Derlise กันค่ะทุกคนค่ะ ผลิตภัณฑ์ของ Derlise เนี่ยขาดไม่ได้เลยนะคะนางเอกตัวนี้เลย เป็นโลชั่น shimmer ค่ะทุกคน เป็นโลชั่น shimmer นะ ที่มีปริมาณขนาดเล็กและใหญ่ มี 2 ขนาดให้เลือกใช้กันเลยนะคะ ขนาดเล็กก็จะเป็นขนาดทดลอง เหมาะสำหรับคนที่อยากลองใช้อยากลองเปิดใจใช้ดูก่อนนะคะ ส่วนขวดใหญ่เป็นขนาดปริมาณที่เยอะและจุใจและราคาไม่แพงเลยนะคะ โลชั่น shimmer ตัวนี้บอกเลยว่าสรรพคุณดีมากๆเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังสรรพคุณเขากันว่าดียังไงนะคะโลชั่น shimmer ตัวนี้นะ นี่เลยเขามีด้วยกันทั้งหมด 6 สูตรเลยนะคะ เป็นของ Derlise นะคะ สามารถกันแดดได้มี SPF ถึง 50 กันเลยทีเดียวทุกคน SPF สูงมากๆเลยนะ กันแดดได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ และที่สำคัญคือไปได้ทั้งงานเช้าและงานกลางคืนเลยนะคะ เพราะว่าพอทาไปแล้วเนี่ยเขาจะทำให้ผิวเรานะคะ เงาวับเลยนะทุกคน เงาวับแบบมี shimmer มีอะไรอย่างเงี้ยแบบดูสุขภาพดีเลยนะคะทุกคนค่ะ และที่สำคัญนะคะ เขาช่วยบำรุงผิวอีกด้วยนะทุกคน ช่วยลดผิวหยาบกร้าน ช่วยทำให้ผิวเนียนนุ่มกระจ่างใสนะคะ ซึ่งแต่ละสูตรนะคะ มีด้วยกัน 6 สูตรนะคะ มีถึง 6 สูตรเลยนะคะ แต่ละสูตรอ่ะเขาก็จะช่วยบำรุงผิวไปในตัว แล้วแต่ว่าแต่ละสูตรนั้นเขามีสารสกัดจากอะไร ช่วยในเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามีสูตรอะไรบ้างนะคะ มาเริ่มกันที่สูตรแรกเลยนะคะ สูตรแรกนะคะ สูตรนี้นะคะ จะเป็นสูตร pearl นะคะ สูตร pearl ก็คือสูตรไข่มุกนั่นเองนะคะ ไข่มุกเนี่ยเขาก็จะช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นนะคะ ตัวนี้ และทำให้ผิวเรายืดหยุ่นได้ดีเลยนะคะ นี่นะ สูตรต่อไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสีแดงค่ะ สีแดงก็จะเป็นสาหร่ายแดงนะคะ สูตรสาหร่ายแดง สาหร่ายแดงนะคะ เขาก็จะช่วยในเรื่องของผิวเราเหมือนกันค่ะ เขาจะทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสเรียบเนียนนะคะ แล้วบำรุงได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะ สูตรต่อไปนะคะ สูตรทองคำนะคะ สูตรต่อไปสูตรทองคำค่ะ สูตรทองคำเนี่ยเขาก็จะช่วยผิวพรรณเราขาวกระจ่างใสเช่นกันนะคะ ลดผิวหยาบกร้านได้อีกด้วยนะ ไม่ทำให้ผิวแห้งตึงด้วยนะคะ นี่นะทองคำนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ สูตรต่อไปเลย สูตรต่อไปนะคะ สูตรนี้ดีมากๆเลยนะ เป็นสูตร Q10 and วิตามินนะคะ อย่างที่ทุกคนทราบกันอยู่แล้ว วิตามินเนี่ยเขาจะช่วยให้ผิวเราขาวกระจ่างใสเรียบเนียนเหมือนกันนะ ตัวนี้นะ นี่ แล้วเนื้อครีมบางเบาเกลี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะมา test ให้ดูนะ เมื่อแนะนำครบไปแล้ว 6 สูตรนะคะ สูตรต่อไปเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นมะนาวผสมน้ำผึ้งนะคะ เขาก็จะมีสารสกัดจากมะนาวเนาะเขาจะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวเนาะ จะช่วยบำรุงผิวไปในตัวด้วยนะคะ ตัวนี้ช่วยผิวขาวกระจ่างใสเช่นกันนะคะ พอใช้แล้วก็จะทำให้ผิวดูมีออร่าเลยนะคะ สูตรต่อไปค่ะ สูตรนี้เลยจ้า สูตรคอลลาเจน and กลูตาค่ะ คอลลาเจน and กลูตาก็ดีไม่แพ้กันนะคะ สูตรนี้คือเลิศมากๆเลยนะ สามารถช่วยบำรุงผิวให้ขาวกระจ่างใสและมีออร่าด้วยนะ บอกเลยว่าเลิศจริงๆนะคะ แต่ละตัวก็จะช่วยผิวกระจ่างใสไปตามๆกันนะคะ ก็คือเลิศมากอ่ะ เดี๋ยวมา test เนื้อครีมเขาให้ดูว่ามันขาวกระจ่างใสขึ้นจริงไหมมาดูกันค่ะ นะคะแล้วก็เปิดฝาออกมาแล้วเราก็มาบีบกันนะคะ บีบอันนี้บีบไปบ้างแล้ว นะคะทาให้ดูเลย แล้วทาง่ายเกลี่ยง่ายมากๆเลยทุกคนดูว่ามันแบบว่าเรียบเนียนไปกับผิวเราเลยนะคะทำให้ผิวเรามีแบบวิ้ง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 แล้วขาวขึ้นด้วยนะทุกคนให้ดูเลย ให้ดูเลยนะคะ ให้ดูเลยค่ะขาวขึ้นกระจ่างใสขึ้นจริงๆนะ อันนี้คือข้างที่ทานะคะ นี่เทียบกับข้างที่ไม่ได้ทานะคะ ผิวขาวกระจ่างใสและบำรุงผิวไปในตัว และยังได้ความเป็น shimmer ของผิวอีกด้วย บอกเลยว่าเลิศมากๆเลยนะทุกคน ลองใช้กันดูนะคะ ลองใช้กันดูนะ ใช้แล้วจะไม่ผิดหวังเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ แบรนด์เราถูกกฎหมายแน่นอนนะคะ สินค้าทุกตัวครีมทุกตัวจะได้รับ เลขที่จดแจ้งแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ อ่อนโยนต่อผิวเหมาะกับทุกสภาพผิวเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงวันนี้งามไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ